สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลายขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นจริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญรวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยมสิ่งใดที่น่ายกย่องพี่น้องสำหรับข้าพเจ้าเนี่ยสิ่งหนึ่งนะคะเวลาที่เรามีความกังวลเวลาที่เราคิดในเรื่องที่มันไร้สาระหรือสิ่งที่เราควรจะเคลียร์ออกจากความคิดของเรานะคะ สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าบอกเราที่อาจารย์เปาโลสอนเรานะคะก็คือ การที่เราจะแทนที่ด้วยความคิดกังวลนั้นก็คือการที่เราจะต้องหาสิ่งที่ดีนั้นเข้ามาชดเชยนะคะเหมือนเวลาที่น้ำในแก้วนั้นสกปรกนะคะและเราต้องการให้น้ำในแก้วนั้นสะอาด เราไม่สามารถที่จะเทน้ำทั้งหมดทิ้งได้แล้วก็ปล่อยให้แก้วว่างเปล่า แต่วิธีการที่จะทำให้น้ำในแก้วนั้นสะอาดก็คือการที่เราเทน้ำดีลงไปเรื่อยๆเทน้ำดีลงไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดแล้วนะคะน้ำดีนั้นจะเข้าไปแทนที่น้ำเสียน้ำที่เสียจะไม่อยู่ในแก้วอีกต่อไปแต่จะเป็นน้ำสะอาดที่อยู่ในแก้วนั้น เพราะฉะนั้นหลักการความคิดของเราเช่นเดียวกันการที่เราต้องการเคลียร์ความคิดที่มันเป็นด้านลบออกไปเราก็ต้องเอาความคิดด้านบวกเข้ามาแทนที่นะคะไม่งั้นแล้วเราจะไม่หยุดคิดเราจะวนเวียนในสิ่งที่เป็นด้านลบ แล้วสิ่งที่เป็นความคิดด้านลบเนี่ยมันมีผลต่อจิตใจของเรา ความคิดด้านลบขโมยสันติสุขขโมยความชื่นชมยินดีของเราไปความคิดด้านลบนั้นขโมยความหวังในชีวิตของเราแล้วความคิดเหล่านี้มันใช้พลังงานมากพี่น้องแล้วมันกินพลังงานในชีวิตของเราเป็นอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนแปลงความคิดของเราหรือการควบคุมความคิดของเราเนี่ย เราจะต้องใคร่ครวญสิ่งที่ดีสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมนะคะสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักพี่น้องข้าพเจ้ายอมรับว่า ชีวิตมนุษย์ทุกคนนะเราไม่ได้รับความยุติธรรมเสมอไปความยุติธรรมคืออะไรบางครั้งเราอาจจะคิดว่าฉันสมควรได้รับสิ่งนี้ฉันสมควรที่จะได้รับการปฏิบัติเช่นนี้แต่ในความจริงมันอาจจะเป็นแค่ความคิดของเราก็ได้แต่ความจริงเราไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์หรือคนอื่นให้เป็นในแบบที่เราต้องการได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเคลียร์ท่าทีหรือความคิดความรู้สึกไม่ยุติธรรมนั้นไปได้ก็คือการต้องหาสิ่งที่ยุติธรรมนะคะแล้วสิ่งนั้นก็คือความยุติธรรมของพระเจ้าถ้าเราถูกปฏิบัติจากผู้คนรอบข้างยังไม่ยุติธรรมเลยพี่น้องอย่ามัวแต่หัวเสียหรือโกรธคนนั้นคนนี้เพราะว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกใจเราแต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ หันกลับมาหาพระเจ้านะพี่น้องหลายครั้งข้าพเจ้าได้รับการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องหรือบางสิ่งที่ข้าพเจ้าคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยุติธรรมสำหรับเราเลยเราควรได้รับสิ่งนี้เขาควรปฏิบัติต่อเราแบบนี้แต่ข้าพเจ้าจะไม่เถียงนะเพราะบางครั้งความคิดของเราอาจจะผิดก็ได้นะสิ่งที่เราคิดว่าไม่ยุติธรรมอาจจะยุติธรรมก็ได้เพราะนั่นคือความคิดของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องขอพระเจ้านะข้าพเจ้าอธิษฐานขอพระเจ้าว่าพระเจ้าขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงความคิดของลูกเพราะว่าถ้านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องและสมควรทำขอให้ลูกทำสิ่งนั้นด้วย เพราะว่าลูกไม่อยากจะเอาตามเนื้อหนังของลูกแต่ลูกขอความยุติธรรมที่มาจากพระเจ้าแต่ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ความยุติธรรมลูกก็จะไม่เรียกร้องสิทธิ์จากคนคนนั้นแต่ลูกอธิษฐานไว้กับพระเจ้าและลูกรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมพระองค์จะทรงทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อลูกพระองค์จะทรงปกป้องสิ่งที่เป็นของลูกพระองค์จะทรงปกป้องสิทธิของลูกพระองค์จะทรงปกป้องมรดกของลูกพระองค์จะทรงปกป้องพระสัญญาสำหรับชีวิตของลูกและเมื่อพระเจ้าทรงปกป้องแล้วไม่มีใครที่จะขโมยไปจากเราได้พี่น้องบางครั้งเนี่ยเรามัวแต่นะคะคิดแก้แค้นหรือหาวิธีเรียกคืนจากคนคนนั้นนะคะเราอาจจะถูกขโมยบางสิ่งไปนะคะสิ่งที่ควรเป็นของเราแต่เขาก็ฉกฉวยออกไปจากเรานะคะ มันไม่มีประโยชน์ในการที่เราพยายามที่จะเรียกคืนเอาจากเขานะเพราะว่ามันจะทำให้เราทะเลาะกันและอาจจะเสียมากกว่าเดิมหรืออาจจะไม่ได้คืนแล้วก็เสียความสัมพันธ์เสียความรู้สึกอะไรไปหลายอย่างเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต่อสู้กันเอง พี่น้องเราอธิษฐานบอกพระเจ้าและเรานึกถึงความดีของพระเจ้าเราใคร่ครวญสิ่งที่ดีสิ่งที่น่ารักอาจจะเป็นความดีของคนคนนั้นนะแต่ถ้าคนคนนั้นหาความดีไม่ได้เลยพี่น้องเราก็ต้องหันมาที่พระเจ้าแล้วก็มองที่ความดีของพระเจ้าว่าพระเจ้าคนคนนั้นอาจจะไม่มีสิ่งใดดีเลยแต่พระเจ้ามีทุกสิ่งที่ดีนะพระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของคนคนนั้นได้หรือถ้าท้ายที่สุดแล้วคนนั้นไม่สามารถที่จะรับการเปลี่ยนแปลงได้เลยหรือเขาจะไม่กลับใจไม่อะไรเลย แต่พระเจ้าพระองค์ทรงน่ารักพระองค์จะทรงชดเชยคืนให้กับลูกพระองค์จะทรงแก้ไขและให้ความยุติธรรมสำหรับลูกมนุษย์อาจจะไม่ได้ยุติธรรมเลยมนุษย์อาจจะทำสิ่งไม่ถูกต้องกับลูกแต่ลูกขอฝากเรื่องนี้ไว้กับพระเจ้าเพราะว่าพระองค์จะทรงให้ความยุติธรรมสำหรับลูกพระองค์จะทรงชดเชยคืนสิ่งที่เสียไปให้กับลูกสิ่งที่คนอื่นขโมยไปจากลูกสิ่งที่ลูกได้สูญเสียไปอย่างไม่ยุติธรรมนั้นลูกเชื่อว่าพระองค์จะทรงคืนให้กับลูกทั้งหมดเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่น่ารักพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ประเสริฐและดีเลิศลูกไม่วางใจในมนุษย์เลยและลูกไม่คาดหวังสิ่งใดที่มาจากมนุษย์แต่ลูกคาดหวังและมีความหวังในพระเจ้าว่าพระองค์จะทรงทำสิ่งที่ถูกต้องสำหรับลูกและพระองค์ทรงเป็นผู้อวยพรชีวิตของลูกทั้งหมดเพราะฉะนั้นความหวังของลูกนั้นอยู่ในพระเจ้าและลูกเชื่อและลูกวางใจในพระองค์ วางใจในความยุติธรรมของพระเจ้า ว่าพระองค์จะทรงให้สิ่งที่ถูกต้องสำหรับลูก และพระองค์จะทรงอวยพรลูกตามพระสัญญาของพระองค์นะพี่น้องเมื่อเราอธิษฐานเช่นนี้ นะพี่น้องเราจะไม่โกรธคนคนนั้นเลย แล้วเราจะปล่อยปัญหาเหล่านั้นออกไปความไม่ยุติธรรม พี่น้องอย่าลืมว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้จริงๆในชีวิตของเรานะแต่เราต้องควบคุมจิตใจของเราเอง ให้มีความคิดที่ถูกต้อง และให้เรามีความหวังในพระเจ้า โดยที่เราใคร่ครวญถึงความดีของพระเจ้านะสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมนะ จริงๆแล้วมีหลายสิ่งที่เราจะมาลบล้างความรู้สึกเหล่านั้นได้ แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือเราโฟกัสที่พระเจ้า ให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางของเรานะและให้พระเจ้าเป็นคำตอบของเรา เพราะเราสามารถหาสิ่งดี สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่ดีทั้งหมด เราหาได้ทั้งหมดในพระเจ้านะเพราะฉะนั้นการที่เราจะหันจุดโฟกัสของเราออกมาจากสิ่งที่ไม่ดี เพื่อมองหาสิ่งที่ดีที่จะชดเชย แล้วก็แทนความรู้สึกหรือความคิดเหล่านั้น สิ่งที่รวดเร็วและเกิดผลที่สุดก็คือการจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า พระลักษณะของพระองค์ ความดีของพระองค์ ความรักของพระองค์นะพี่น้อง แล้วแทนด้วยความคิดเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา จนกว่าที่ความคิดกังวล หรือความคิดไม่ดีนั้นมันจะหายไปจากเรานะคะแล้วเราจะได้กลับมาพบสันติสุข แล้วก็ความจริงของพระเจ้า เราจะมีความหวังในพระเจ้า และอยู่ในการช่วยกู้ของพระองค์อยู่ในความยุติธรรมของพระเจ้านะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ